อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ราคาข้าวโพดเมล็ด ราคาข้าวโพดโรงงาน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสถานการณ์นะครับ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประจำเดือนธันวาคมปี 2564 ทางเรานะครับได้มีการอัปเดตเป็นประจำทุกเดือนให้กับพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดได้รับชมกันนะครับในติดตามถึงสถานการณ์ราคาข้าวโพดนะครับว่าตอนนี้อยู่ในราคาเท่าไหร่แล้ว มาดูในส่วนของชนิดราคาท้องถิ่นกันนะครับ ราคาข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่7บาท10 สตางค์ในส่วนต่างยังคงคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของข้าวโพดเมล็ดนะครับความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่9บาท60 สตางค์ในส่วนต่างยังคงคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของชนิดราคาข้าวโพดโรงงานนะครับที่ทำเป็นอาหารสัตว์ CP ราชบุรีราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่10บาท50 สตางค์ส่วนต่างยังคงคงตัวครับ ชนิด CP ท่าเรือนะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่10บาท35 สตางค์ส่วนต่างก็ยังคงตัวเช่นเดิมครับ ส่วนของ CP โรงงานนะครับราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่10บาท30 สตางค์ส่วนต่างยังคงตัวเช่นเดิมครับ โรงงานเบทาโกนะครับราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่10บาท45 สตางค์ ในส่วนต่างก็ยังคงตัวเช่นเดิม เซนทาโกรนะครับราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่10บาท40 สตางค์ส่วนต่างยังคงตัวเช่นเดิมครับ กรุงไทยอาหารบ้านบึงนะครับราคาบาทต่อกิโลกรัมอยู่ที่10บาท55 สตางค์ ส่วนต่างยังคงตัวเช่นเดิมครับผม ในส่วนของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดี ส่วนต่างก็ยังคงตัวซะส่วนใหญ่นะครับราคามีการเปลี่ยนแปลงในทุกสัปดาห์ปรับขึ้นปรับลงอยู่ตลอดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนข้าวโพดนะครับทางเราจะมีการอัปเดตราคาจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรให้ทราบกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ